นี่ละช่วยในโอ้
โอ้แต่อันมาแล้วแต่อันมาแล้วแต่อันมาแล้ว
<laughs>
จะต้องเอาสิวเลย ตีต่อเขาเลย สั่งเตี้ยต้องนี่ ต้องแผนจับแล้วคืนแล้วแก้กัน
เอ้
เอาแก้กันแก้กันเออ
ยเนาะพี่น้อง แก้คืนบ่ดีนะ
แก้คืน
โอ
ดมด้วยค่ะ
้
ไหว
แต่คิดตัวเองหอมเลย
ว่าปัจจัยคือข่อยได้ข่อย
เอาดมมึงดู ยังไง บ่เสียงบ่ได้มาหับเจ้า แล้วมาแหวกข่อยซื่อๆ
โอ้ โอ้ยบาทนี่เนาะสิบ่ได้มื้อช่วงบาทนี่แหละสิไปช่วงของหมอพุ่นนะ โอ้เฮงโอ้โอ้ โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดกล้องมาบัดนี้ จวดจ้าดดิล้อนี่พี่น้องเนาะถือว่าเป็นมื้อวันที่4เนาะพี่น้องเนาะสำหรับในการต่อเติมบ้านทึนซานของทางบ่พัดมารอบนี้ โบกข้างนอกพี่น้องเอ้ยโบกข้างนอกนี่รวดเร็วเห็นทันตาเลยพี่น้องเนาะมามื้อเช้านี่ยัง บ่ทันได้นี่เด้อพี่น้องเอ้ยได้แพงเดียวนึงเนาะมารอบนี้ผู้ ยาวไปฮอดดังของน้ำเลยไปจักนี่เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกับบ่เชียงคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่หน้าบ้าน เฮือนซานของทางบ่อพัดเนาะหรือว่าเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึงแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย ทางน้องเมย์น้องไม้ก็ มานอนอยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นครอบครัวแรกเนาะต่อไปน่าจะเป็นครอบครัวของทางบ่อพัด เพราะว่าเหลือแค่ สองขั้นตอนเองพี่น้องเนาะโบกนี่ก็จะแล้วแล้วก็แม่นให้เพิ่นเทพื้น ติดบานก็แม่นจบเลยบัดนี้พี่น้องเนาะเอากาบ่เสียงมาค่อยคำแรงพอดีทางบ่พัดก็อยู่ มื้อเช้านี่ก็ได้สั่งปูนมาแล้ว1โตนบ่พอ ขาดทรายบัดนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้สั่งทรายมาอีก1จำนวน1รถเพราะว่าเทพื้นนี่มันบ่พอได้พี่น้องเนาะ น่าจะมาแล้วทรายก่อนเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้ก็บ่เสียงได้ไปซื้อเป็นพุกลูกกรลูกบิดอย่างต่างๆเกี่ยวกับติดตรงประตูนี่แหละพี่น้องเอ้ยครบหมดเลยเนาะ เอาเนาะพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะก่อนจะไปรับไปชมไปอัปเดตเบิ่งน้ำกันผู้อยู่ในผู้เนาะหยวดอยู่กับไผเด้คือหลายคนแท้นี่เนาะ โอ้ยบ่เสียงก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางแม่เนาะทางแม่ตู้ทางพ่อเนาะอยู่ทางต่างประเทศผู้ใดพี่น้องเนาะพร้อมด้วยครอบครัวเด้อเนาะที่ได้ช่วยครอบครัวของทางบ่าวพัดในก็สาธุอนุโมทนาบุญในครั้งนี้เด้อเนาะสาธุพี่น้องเนาะ ไปเนาะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งก่อนบัดนี้เป็นจังไดเด้
เรื่องจะบ่งามเลยพวก ฝีมือบ่ค่อยตกเลยนะ
สีมือบ่เคยตก
เออคิดข่อย
ฉันมีผู้สาวมายืนเรียงให้บ่ตก
พี่น้องเอ้ย รูปร่างในการโบก
จักเฮ็ดงามเอางามเอา เว้าแรงดีใจ
พอดีเชียงก็ซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้ทั้งทีมงานพ่อตาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะในอยู่ในกิน อ๋อ
แล้วจากงานนี้ไปใช้เด้เนาะสิได้จองโตได้นี่ฮะ คือมาเฮ็ดงานแท้
ว้ายเจ้าถามข่อยก่อนเด้อ
<laughs> สบายดีชมประแดกกับข้าวมืออยู่
<laughs> โอ้บ่โอ้ย ถูกบ่ได้ค่ามือ โอ
โดย้
ยเนาะอ้าวเนาะคือเก่าคือเดิมเด้อสบายดี เนาะ คอยคำลงแรงยังบ่พากันหยุดกันเศร้าอยู่ ว่า แหงยาวนี่เนาะ
ตอนเฮาขี่รถอยู่หม่องนั่นบัดนี้มาฮอดพี่แหละ
ใช้
วังใดนี่ได้บ่ได้ดนได้
ไว้แม่นบ่
แม่น สมชื่อว่าสร้างเตี้ยกับสร้างพ่อตาอีหลีเนาะ
ธรรมดาพระเจ้า
หั่นเด้
ข่อยมาแต่บ้าน
เสียง
มาแต่บ้านโคกนี่บ่พอ30นาทีเด้อข่อยมาฮอดได้
บ่ มาด้วยความขึ้นฮอดแล้วบ่จ๊ะ
แม่น
เฮ็ดอะไรใส่
แล้วเร่งรถไว้
<laughs> เอาเนาะกลับมาทางนี้บัดนี้ผู้ โอ้ระวังเด้อหาพ่ออีกได้อฮะ
เออ
โดย
พ่ออีกเด้อ
สบายดีบ่เสียง
<laughs> อ้าวเนาะ
พ่ออีกวันนี้บ่พัดไปสิแล่นไปทางใด
เล่นข้ามหัวนี่แหละนี่
แล่นความหัวพูดนะ
นึงถือได้อันช็อตแน่
น้ำมันจับก็บ่อยู่บ่
<laughs> เนาะ เอาพี่น้องไอ้บุกแล้วก็แม่นว่า ติดตั้งตัวนี้แล้วเอาไม้พะแนงมา ก็แม่น อีกขั้นตอนหนึงเนาะ ท่อนี่เอาลงอันเรียบร้อยแล้วเนาะ
ยังรอท่อต้องเจาะอยู่
เอาเดี๋ยว
รอท่อ
เนาะว่าแล้วก็ยังโถส้วมกับท่อเขียวได้เนาะ
รอเขียว
เอามื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเสี่ยงซื้อมา
สบายดี
โดย สิให้ช่างเพิ่นติดตั้งเลยเนาะ เดือนล้านนี่เนาะยามมื้อนี้มื้ออื่นนี่โอ้พี่น้องเอ้ย เงินเรียบร้อยอยู่มื้ออื่นนี่
สิได้เอาอยู่
เนาะ
โบก
มันก็เก็บอันเพิ่นห้องเก็บขอบได้นี่เนาะเก็บเหลี่ยมไว้เลย
เก็บเหรียญไว้
เก็บเหลี่ยมไว้มือมันแห้งก็แม่น
มันแห้งกัน
ลุยเลย เนาะ โถส้วมเฮานี่เอาแบบนั่งหรือว่าแบบย่อเอาพัด
เอาแบบต่ำก็ได้
แบบตั้มบ่ แบบตั้มแบบทานเนาะ
เอาแบบเพื่อนยายเพี้ยนนะแบบต่ำแหละ
อ๋อแบบทานไปขึ้นอ๋อแบบสั้นน่ะเนาะโอ้โดย แบบย่อนี่ก็อีกแนวหนึงเลยเนาะเฮานั่งน่ะมัน จักแนวใดเนาะสำหรับทางบ่เชียงนี่
แม่น
คือว่ามันลุกออกมาอีกแบบหนึงนะ
พอแล้วพอกันปะพอกันเดี๋ยวเราจะเอา เจาะ
พี่ชนพี่ชนพี่
ทางนี้ทำ
ละเอียดตัวนี้ละเอียดพาเจพานะ
ตัวนี้ยังเจ้าขึ้นนี่ ยังเจ้าขึ้นพอก่อนพอก่อนพอลง
เดี๋ยวเสียนไม้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะได้เอาตัวนี้ยังบ่มีผม
เด้
ตองลงเลยตัวนี้
ให้เพื่อนได้ช่วยขึ้น
ขาอยู่คนเบิด
กันเลยเนาะ
เดี๋ยวเพราะว่าเฮาลงเมื่อนั้นยังบ่ทันแล้วเนาะเดี๋ยวยังสิ
ได้เบิดแล้ว
เอาพาตัวนี้ออกอยู่เนาะเอาสิเจาะไปอีกอยู่ตัวรุมพอ
ออกตัวนี้ออก หัวใส่ตองหมดสอง
สอง
บ่ซองเลยนั่นแหละ
พวกฐานอยู่ตรงนั้นเบิด
พาอยู่เทิงพี่เด้อันนี้หมอตองซอง เจาะเด้เจาะข้าง เนาะมีแต่หาทานได้มาใส่ใช้บ่พัดอยู่นี่เนาะ
ขายเบิด
มีที่บ่
มีนะบ่มีนะบ่ทาน
จูดแล้ว
เฮ็ดทานอยู่
หาทานเด้อมาใส่จักข้างละซองก็ได้
โดยจูดแล้วบ่เชียง
กัน รับกินกันกิน
โดย
ซื้อน้ำหอมมาใส่น้ำ
น้ำหอมยางวินพัด
<laughs> เอาทานนั่นแหละย่างละสามหรือว่าย่างข้างละซองก็ได้เนาะ
โดย พอดีแหละอีก2 มื้อก็ควัด
การกิน เอาเดี๋ยวท่อมื้ออื่นเดี๋ยวไปเชียงซื้อมาให้ครับเอาแบบนั่งเนาะประพัดเนาะ
โดย ตัวต่ำแบบเพื่อนยายเพ็ญเอาแบบนั้นแหละ
โดยแบบสั้นก็คักได้
มันจะง่ายกว่าโดย
แบบนั้นงาม คักๆแบบนั้นนะ เก็บ เมียนแล้วนี่เนาะ
เห็นแล้ว
เก็บเมียนบืน
มีโตแบบมันคำแล้วพอแล้วอื่น
ลุยต่อ เนาะโดย เอาแล้วก็อัน ทางในนี่แล้วเนาะ
แล้วได้ทางใน
เด้อมื้ออื่นนี่บัด สิได้ออกมาสายอีกแล้วมื้ออื่นนี่ ประมาณบ่ายพุ่นบ่จักเพราะว่าติดงานบัดเชิญเพิ่น
เงินไปดอง
งานดองอยู่เซโน
ใส่ชโน
<laughs> ก็สิไปเบิดนำกันทีมงานเบิดสุขุสุคน
บ่เป็นหยังของปูนก็มี
เอาโบกตัวนี้แล้วก่อนเนาะ
บอกนี่แล้วก่อน
โบกนี้แล้วก่อน
แล้วมันก็อยากคุ้มคำพุ่นแหละมันก็บ่ได้น้อยมันสูง
แม่นแหละเนาะโอ้เป็นนี่ใดเด้เนาะ ฮะ
เหี่ยวมาแล้ว
มือเหี่ยวเบิดเลย
เล่นน้ำบดมือ
<laughs> โอ้แหละนี่เนาะ
เล่นน้ำมันมือเหี่ยวมาแล้ว
<laughs>
ปุ่มทุ่มมาแพ้นี่
เอาเนาะถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อสี่บ่ช่างเตี้ย
หนึ่งสาม
มื้อที่สามบ่ มื้อที่สามพี่น้อง
มื้อที่สามไม่ใช่เนาะ
มื้อสี่ที่บ่
สี่บ่
สบายดี
เฮาว่ามื้อที่สี่แล้ววะ
มื้อที่สี่แล้วมื้อนี้
แม่นใช่บ่
แม่นแล้ว
สี่ก็สี่
<laughs>
จำบ่ได้เลย
มื้อสี่แล้วมื้อนี้เนาะ
สามคืนแล้วเนาะแม่นบ่
แม่นแม่นบ่
สามคืน
เออสามคืน
แม่นแล้ว
เนาะเอาสาอันพอดีแล้วล่างนั่นเดี๋ยวบ่เชียงเมื่อส่งอยู่เฮือนในเพิ่นได้ก็ได้ พอดีไปเอารถมาพักหนึงนะพี่น้องเอ้ย รถเก็บสีใหม่ คือในจักหน่อยบัดนี้เนาะคันได้เสียเงินแล้วก็ เอาเนาะเดี๋ยวอันเพิ่มเติมเด้อบ่พัดเด้อแจ้งเพิ่มเติมแต่ว่านั่นก็ พอดีก่อนแรกๆก็เฮาก็ คิดว่าจะเทพื้นแล้วนี่ ว่าบงกบยังได้แล้วแต่ว่ามันยังขาด ค่าจ้างหรือว่าค่าติดตั้งเนี่ยเนาะ
โดย
เป็นวงกบบ้านอันบานพับ
มันพับ
ตัวนี้ยังบ่ทันมี
แล้วก็ลูกก้อนเนาะ
ลูกกรเนาะพอดีทางแม่เพิ่นก็ได้ สวยๆเนาะถือว่าตัวนี้แหละจบเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
จบแล้วบัดนี้เนาะค่าจ้างติดตั้ง ห้องน้ำห้องใน เอาง่ายซะมีแต่ว่า จบจากนี้ก็หามื้อหายามเด้อ
โดยว่า
หามื้อหายามนี่แหละพูดคุยเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันเดือน4ได้เนาะ
แม่น
เมื่อมาก็ยกย้ายมาเลยบัดนี้ภาพผลกระตกเลย
โดย
คือว่าเป็นนี่ได้พลึกแท้บ่หมู่บ้านมันกระทันบ่
แม่นเบิดเลยแต่แบบสังกะสีบ่พาที่เพิ่นมุงแบบเรือออกมาน่ะฮักเบิดเลย แบบทบขึ้นเบิด
ระวังเด้อเนาะบ่แรงนี่ได้เอาลุกก่อนก็ได้ซะเนาะ เลยหลังคาไปบ่เลยบ่
แม่น
ป้า
ตก5 โมงเช้า คือน้องโม่น่ะนอนบ่ได้เลยนางฝนแบบพ้นสาดกระเบิดนั่นนางฝนน่ะอุ้มลูก
โอ้เพิ่นยังงานคนน้อยซ้ำเนาะ
นางฝนน่ะอุ้มลูกให้
มันเข้าทางบกเอี้ยง
อุ้มลูกแล้วก็ให้พร้อมนางฝนน่ะแบบฝนสาดเขาเบิดเด้
มันพามันมาแห้ง
มันลมเมื่อคืนน่ะ
อยู่สารวันพี่น้องเอ้ยแข่งสารวันอุ้มไปเบิดดังคาเฮือนเลย เฮือนเราห่าง
คนบ่เป็นหยังบ่
บ่ฮู้คนนี่แต่ว่าอาจจะนอนอยู่ว่าจังไดนะแต่ว่าเฮือนเราหากระสร้างแล้วได้
โอ้
ปีนคว่ำเลย คว่ำแบบคือถ้วยนี่แหละแบบคือ
ต้นเลย
แบบบึ๊บคือฝ่ามือนี่แหละ
ลมแห้งลีได้
เออ
แต่ย่านเด้
คือว่าตั้งเสาสูงบ่
ตั้งเสาสูงได้ เกิดปัญหาตั้งเสาสูง
แบบเป็นห้องเกียงมันอยู่พื้น
ทางน้องโม่จ้ะนี่ล่ะ เฮาคือย่านเด้
<laughs>
เพิ่นคอยเพิ่นเบิ่งรูปอันนี้เฮาย่านเลยเด้อล่ะเฮาย่านไปเฮือนหลังนี้
อืม ເພາະວ່າຂຽງສູງນີ້ກໍມີສ່ວນຢູ່ໃດ
ແມ່ນ
ຂຽງສູງ
ວ່າຂຽງເພິ່ນສູງ ຂຽງ
ນັ້ນແຫຼະ ຄື ເນັ້ນນະວ່າ
ຄືວ່າ ຕີນເສົາປະມານນີ້
ຕີນນັ້ນແຫຼະ ເອົາງ່າຍຊາວບ້ານເຮົາຫ້ອງເນາະ ຕີນເຮືອນມັນສູງແລ້ວກໍຢາກນັ້ນຢູ່ ເພື່ອລົມມາຊີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ
ລົມແຮງນີ້
ເປັນເສົາຕັ້ງຊື່ໆເນາະ.
ເສົາຕັ້ງຊື່ໆເດ້ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຍຶດມັດ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່ານີ້ຖ້າເສົາຍຶດຕໍ່ກັນນະໄດ້ ອັນນີ້ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ເຮົາຟັງແລ້ວເຮົາກໍຕໍ່ອີກເດ້.
ເຮົາພັງແລ້ວເຮົາຕໍ່ແບບ ເພິ່ນຮ້ອງວ່າ
ແມ່ນ ດາມເທິງ
ເພິ່ນໃສ່ນັອດຈັບອີກເດ້.
ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຊັ້ນບໍ່ເປັນຫຍັງ ອັນນີ້ເພິ່ນແບບເພິ່ນຕັ້ງຊື່ເດ້.
ຕຸ້ຍແຮງບໍ່ເຮັດໄດ້ແນ່
ວ່າມັນຊິມີແນວຈັບເນາະ ນັອດຈັບຢູ່ເທິງ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ອ່ະ ເຮົາກໍນີ້ແຫຼະເນາະ ເອົາມາເພີ່ມອີກມື້ນີ້ສອງຢ່າງ ປູນ ຊາຍນຳ.
ໂດຍ.
ເນາະ ດູ ເອົາຈົນວ່າອັນຄົນມາສົ່ງກໍຈົນ ເພິ່ນຈົນຫຼົງທາງເດ້.
ເພິ່ນມາດຸຫຼາຍ
ມາລຸຫຼາຍຈົນຫຼົງທາງ ບໍ່ແມ່ນມາລຸແລ້ວເພິ່ນ
<laughs>
ແມ່ນບໍ່? ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍມາເທື່ອບໍ່?
ຈັ່ງວ່ານີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍມານະ ເພິ່ນຊິຮູ້ຈື່ໄດ໋.
ເອີ <laughs> ນຶກວ່າເພິ່ນມາລຸແລ້ວເພິ່ນຫຼົງທາງນະ.
ຢ້ານວ່າຢ້ານແມ່ນຊັ້ນຈ້ະ.
ຖືວ່າຮອບນີ້ໜ້າຈະສິ້ນໆໄປດ້ວຍດີເນາະ ທາງແຮ່ນີ້ກໍເຫຼືອຫຼາຍຢູ່ ເທພື້ນເນາະ ພໍຢູ່ດອກເນາະ. ເທກໍແມ່ນຈົບເລີຍບາດນີ້. ເອົາຊະເນາະ ກະກຽມເລີຍ ປູນເຮົາກະພໍຢູ່ດອກເນາະ ເອົາມາມື້ນີ້ກໍໂຕນໜຶ່ງ.
ດວງດີເລີຍບໍ່ຊຽງມື້ນີ້ຮະ.
ເອົ້າ ຄືວ່າຊັ້ນ.
ເອົ້າ ເພິ່ນໂທໃຫ້ໄປປ່ຽນຢາງລົດໃຫ້ເພິ່ນເດ້ ບໍ່ມີຊ່າງ ຂີ່ລົດໄປກໍໄດ້ເກັບເງິນແສນ.
ໃຜໄດ້ເກັບເງິນແສນໜຶ່ງ?
ບໍ່ໄດ້
ຕາມທາງ.
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວບໍ່ຊຽງ ຕ້ອງເຄຍກັນຕອນນີ້ແລ້ວ ຄົນລະ 50 ແລ້ວ ຄັນເຈົ້າ ຄັນເຂົາໄປເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເກັບເງິນໃດ.
ເອົາ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈໄປຫາເຈົ້າໃດ.
ບໍ່ແລ້ວ
ບໍ່ໄດ້ກໍພໍປັນກັນນີ້ນະ.
ບໍ່ ຄັນຂ້ອຍບໍ່ໂທ
ໂອ້ຍ ເມືອກໍໄດ້ ຄືບໍ່ຫຼາຍຄົນເດ້.
ເຈົ້າເວົ້າແທ້ບໍ່? ເວົ້າແທ້ບໍ່?
ປັນກັນນີ້ນະ ຜູ້ສິບຜູ້ຊາວເອົາໄດ້.
ເອີ
ບໍ່ແລ້ວ ຄັນນັ້ນຊັ້ນກໍມາປັນກັບຂ້ອຍ ບໍ່ ຂ້ອຍເປັນຄົນໂທອອກເດ້ ບໍ່ຊຽງ.
ໂທກໍໂທ ແຕ່ວ່າ
ເອົາ ຂ້ອຍກໍແປງລົດໃຫ້ເຈົ້າເລີຍ.
ເອົາ
ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ຂ້ອຍກໍຊື້
ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ວ່າຂ້ອຍປ່ຽນຕິດລົດຂ້ອຍເອງຫັ້ນນະ ສາມໄສ້ພຸ້ນໄດ້ຈັ່ງໃດ. ລົດເຈົ້ານີ້ຖືວ່າໂຊກດີຫຼາຍໆ ທີ່ວ່າໄດ້ປ່ຽນແຄ່ໄສ້ດຽວ.
ເມື່ອແປງຄັນນັ້ນໃຫ້ແດ່ເດີ.
ໂອ້ຍ
ຍັງມີອີກຢູ່.
ແມ່ນ ຍັງມີອີກໜຶ່ງຄັນ ເວລາຕິດຂຶ້ນມາມັນ ຕົວນີ້ຊິຍົກໃຫ້ສາວຫຼ້າແປງ.
ເພິ່ນໂທວ່າມາແປງລົດໃຫ້ແດ່ ເພິ່ນວ່າມາປ່ຽນໄສ້ແດ່ ຊ່າງບໍ່ຢູ່ວ່າ. ໂອ້ຍ ບໍ່ມີອຸປະກອນເດ້ວ່າ.
ໂອ້ຍ ໃຈຂ້ອຍເພ
ຍັງຄັນໜຶ່ງນະ.
ໄດ້ຢູ່
ເມຍຈະເບິ່ງຢູ່ບໍ່? ເຮົາຊິໄດ້ລະວັງໂຕ.
ບໍ່ໄດ້
ຄັນເມືອບ້ານມັນບໍ່ເພມາພີ້ ມັນຈະເພ ໂອ້ຍ
ບໍ່ ຄັນແປງໃຫ້ຊ່າງເຕ້ຍນະ ບໍ່ຕ້ອງເອົາກະແຈ.
ຊ່ອຍແດ່ ຊ່ອຍແດ່ລະ ຊ່ອຍແດ່ ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ
ຈະຕ້ອງເອົາຊິວໂລດ ຕີຕໍ່ເຂົາໂລດ ຊ່າງເຕ້ຍຕ້ອງຢູ່ນີ້.
ເອີ ເນາະ
ກໍຄືເນາະ ລີກັນກ່ອນເນາະ.
ເອົາ ໂອ້ຍ
ໄດ້ຈັບໄດ້ບາຍໜ້ອຍໜຶ່ງກໍມີແຮງເລີຍເນາະ.
ແລ້ວແຜນຈັບຕົວໃດລະ?
ตัวเสียเปรียบ
ต้องจับเองคือกัน
บ่
อำนาจบ่นี่
เราเป็น
อำนาจบ่นี่
ตัวต้องอันตัวต้องแผนจับแล้วคืนแล้ว
เอ้ยเนาะพี่น้อง
เอาแก้กันแก้กันเออ
แก้คืนบ่ดีนะ
แก้คืน
โอ
ดมด้วยค่ะ
้
ไหว
แต่คิดตัวเองหอมเลย
ว่าปัจจัยคือข่อยได้ข่อย
เอาดมมึงดู
อ้าว
เอา แล้ว
อ้าวยาบัดนี้เข้ากันแล้วบาดนี้
อย่าเด้ อย่าเด้
สักเปียกสักอย่าง
เมียเราถึง
อย่า
คือสักกระเบื้อมาพอดี
เพราะเจ้าจะไปโยกไก่ใส่กันแม่
โยกไปโยกมาตีกันนี้เลยเนาะ
บ่
คันสิยั่วจังหน่อยก็ยั่วผู้บ่มีเมียบ่ได้บ่
ฮะ
ผู้มีเมียแล้วจะยันถึกสักกระเบื้อ
เราบ่ได้มี
บ่ได้มีเนี่ยนะ
ตอนนี้บ่ได้มี
เออเข้าใจแล้วซะเมียก็ได้
มีบ่ได้มีตอนนี้นะ บัดเขาเมื่อก็มีเนาะ
ตอนนี้ยังโสดตอนนี้
อันนี้บ่ได้มีนี่ตอนนี้บ่ได้มี
ตอนนี้ ยังว่างบ่
โสด
มีป้าลูกน้ำไผจ้ะ
เอาแล้ววันนี้เอาแล้ว
ป้าลูกน้ำไผแหละ
ธรรมดาเด้อพ่อแม่พี่น้องเคยหยอกเคยเว้ากัน
ป้าลูกอยู่นะ
แม่ฮู้คุ้นเคยกันมาตั้งแต่พุ่นแหละ
ตั้งแต่อยู่เฮือนสละ
ตั้งแต่เฮ็ดเฮือนนี่ล่ะเนาะฮู้คุ้นเคยกัน
เราเป็นคนมักหยอกมักหยอกเรา
เจ้าหันมักหยอกเฮา
เอา
<laughs>
มันคือบ่คือกันบัดนี้
ไปคนละอย่างเด้อบ่
โอ้ยตาย
เอา
ไปแล้ว
สรุปเด้อเฮาคือเคลียร์กันบ่ลงโต๊ะ
มันเคยเห็นกันอยู่บ่นี่คือกันบ่ใช่ เฮ้ย
เคยเห็นกับเพิ่นอยู่บ่ถาม
เคยแล้ว
ฮะ
เราสร้างเฮือนก็เป็นหลังแล้วแม่
เค
แม่นบ่
ยแต่เห็นนะ
เอาก็มีแต่เท่านั้นแหละนะครับ
เออ ทีนี้
สรุปว่า
นี่อื่นบ่เห็นบ่
บ่
บ่
ที่ไม้ที่มือก็บ่เห็นบ่
เห็นฝีมือ
สรุปว่าเองตอบแทนตัวบ่เถอะ
ฝีมือนี่จังสี่จังสี่
แน่ คิดไปลึกแล้วเราเนี่ย
เฮาก็คิดลึกในนั่นเลยเฮาไม่ไม้เนาะไม่ห่างเนาะ
ฮะ ฮะ
เฮาไม่ห่างไม่ไม้เฮาต้องคิดลึกหน่อยนึงเนาะ
ในห้างก็บ่สมควรคิดเลือกเลยเถอะ
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยว่ากันไปบัดนี้
โอ้ยมึงเสียกูอยู่บ่วะ
ไปซะเนาะมันสิค่ำสิมืด
เมื่อ
ล่ำลากันก่อนนะล่ำลากันก่อนเด
ไปเมื่อเด้อล่ะเด้อ้
อ
โอ้ย
เอา
เขาแลกกันแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยน้อยนึงก็บ่ได้บ่สิเมื่อเลย
บ่อย่าดึงไปคนเย็ดเอา
ก่อนเลยดิ
เท่าเท่าเท่า
มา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 
เท่าเท่า เท่า มันมีผู้หนึ่งจับได้ผู้สองผู้สามผู้สี่แล้วบัดนี้
นี่ได้นี่มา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  มีกัน
โอ้ยมักยกกันเนาะ โพดเด้นี่
จกคนสู่ชีวิต
โพดเด้ นี่
ปวดโป้เหรอ
เวลาคุดอีสิบ่ให้ว่าจกๆบ่เท่า
มันสิรอมันจะหวนติ
มันจกคืองูเลยเนาะ
เอาสนอปะเนาะเมื่อบาดนี้
เมื่อ ลายมันยาว
ลำลากันบัดนี้มื้ออื่นพุ่นแหละ
จกกับตัวแปรคือกันเลยเนาะ
จังว่ากัน
เมื่อไรวะใช่ไหม
โดยไปเนาะเดินทางปลอดภัยบ่เชียงก็ไปส่งพ่อตา
เลย
ขอบมกขอบใจเด้อสาวหลาที่ไปเปลี่ยนยางรถให้บ่าวพัด
ก่อนบัดนี้
โดยขอบใจคือกันเด้อที่นำโชคใหม่
โดย เอาก็บอกว่าแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
ฮิว
ถ้าเจ้าบ่แบ่งครึ่งก่อยเมื่อนี่หัวได้กลางทาง
เจ้าอะไร
เอาเนาะตามนั่นน่ะเด้อบ่พัดเด้อ
เพื่อนมันน่ะไปจัง
<laughs>
โอ้
ยังขาดศพ
<laughs>
ยัง บ่เสียงบ่ได้มาหับเจ้า
ใช่
แล้วมาแหวกข่อยซื่อๆ
โอ้ โอ้ยบาทนี่เนาะสิบ่ได้มื้อช่วงบาทนี่แหละกูสิไปช่วงของหมอพุ่นนะ
ขึ้นจังได โอ้ย
แม่นบ่
เออ
เจ้ามาแวะซื้อบ่
มาแหวกข่อยซื่อๆ
ฮะ
บ่แม่นเห็นเจ้าเฮ็ดชิได้คันตกกันยันหมอ มันหยอกกันนะ
อยากตกอะไรบ่เลย
โอ้เฮงโดโอ้ โอ้
โอ้โอ้โอ้หาไม้เบิดเลย
โอ้ยหยอกช่างเตี้ยค่ะ
แม่เนาะไปไปไปชาขึ้นไหนไว้มันอีกคำมืดเด้บ่ได้เมื่อก่อนไหนนี่เนาะ เอาเนาะไปโอเคเด้อสาวพัดเด้อเนาะเดินทางก่อนบ่เชียงกันพุ่นละ มื้ออื่นพุ่นละเนาะคือเก่าคือเดิม เข้ามาก็ช่วงบ่ายโมงบ่เชียงเนาะอาจเดี๋ยวก็ตอน เที่ยงอาจจะบ่ได้เข้ามาเพราะว่าติดงานทาง วัน ผูกคอต่อแขนเขาเจ้าเพิ่นเป็นบัตรเชิญมา
โดยว่าเสียงโดย
ช่วงบ่ายโมงเพิ่นอาจสิเข้ามาเด้อ วันนั้นก็น้ำในก็
บ่ได้เพิ่มมา
หรือว่าเป็นน้ำคงน้ำแข็งก็เนาะแล่นเข้ามาตอนเช้าก็ได้เด้อ
โดยว่าเสียงโดย
เบิ่งแยงนำกันเนาะ นะผู้แลบืนก็เดี๋ยวบ่เชียงมีแนวซื้อมามอบอีกอยู่ดอกเนาะมาต่อเติมขึ้นชาตินี่แหละเด้อ
โดย
เด้ออ่ะเนาะ
ขอบมุกขอบใจทั้งพ่อตู้แม่ตู้หลายๆเด้อพ่อตู้แม่ตู้เด้อที่ซอยด้านครอบครัวของเฮาจนสำเร็จเสร็จสิ้นในมื้อนี้ก็ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดไปเด้อพ่อกับแม่เด้อแล้วก็ขอขอบมุกขอบใจขอขอบบุญขอบคุณทางบ่อเสียงที่เป็นสะพานบุญให้เฮาติดตามตลอดมาก็ขอให้บ่อเสียงอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่อเสียงเด้อสาธุ
โอ้ย
โดย
เอาเนาะ ไปบัดนี้กลับเฮาเนาะ พุ่นละจังว่ากันเด้อเนาะอ่ะพร้อมเด้อเนาะ
โดย
เด้อไปไปพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะเนาะมาฮอดแล้วบาดนี้ โอ้ใช้ข้าว เบิดแล้วบ่
ยังอยู่
<laughs> เอาเนาะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เอ้าบ่พัดบัดมาพ่อพี่อีกแล้วนี่เนาะ
ฮะ ข่อยบ่เห็นคนข่อยเด้อนี่ฮะ
<laughs> เนาะเอาพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดเด้เนาะ บาดนี้
สบายดี
สบายดีเด้อเนาะทางบ่แซน บ่จิต
โดย
ก็นี่
ก็มาบัดนี้
เนาะ มาทาง
โอ้มาแต่เฮิงแล้วบ่
ไปสร้างมาแม่นบ่
แม่นไปครับเพิ่นมาแต่เฮือนบ่พัด
แล้วคักแล้ว
ยังเหลือแต่ฉาบครับ โอ้ยังอยู่3ขั้นตอน ยังอยู่อีก 3-4 มื้อยังว่ากันพุ่นละเสร็จสิ้นกัน
บัดนี้ก็อันนี้มาบุกให้แล้วเลยบ่บัดนี้
อันนี้ทางลุงรับผิดชอบนะเพิ่นจะเพ้นนี่ เพิ่นไปเบิ่ง
พากันมาแต่ บ้านน้องดิน ก็เลยมาแวะนี่ก่อนว่า
น้องดินใช่นะ
น้องดิน น้องดินฮะน้องดินลา
เออบ่อันนั้นอ้ายบ่เคยไป
บ่เคยเข้า
เอาอันที่ว่าเพิ่นอยู่ตึกห้างอันนี้
เอาอยู่เขตนี้บ่ใช่
อยู่นี่แหละ
บ่
ใกล้นี่ได้อ้าย
อ้าวช่างว่าแท้อยู่นี้ใช่นี่เนาะ
บ่ได้ไกล
บ่มีงบปานน่ะจ้างช่างเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเองบ่บ่อยู่หั่น
เลยพากันมาหาเพิ่นนั่นแหละ เลยมาแวะนี่ก่อนว่าซั่นนะ
โอ้ย
ว่าสิเข้าไปหาน้องใส่ต่ออีกอยู่
คือเห็นเราขุดอิหยังบูอยู่หั่นประตูนะต่ำจ้ำอยู่กับสวนเนาะ
มาปลูกเด้
เออ มานำกันซองเนาะทางบ่ต้าเด้ใช่
อาต้าเพิ่นไปไหนเพิ่นนี่ เพิ่นไป
มื้อนี้คือว่าเห็นในคลิปเพิ่นไปทางน้องต้าบ่
ขึ้นหน้าแพกคือเก่าบ่
เพิ่นพา ภรรยาเพิ่นไป
ไปวัด
ทำบุญ
ทำบุญ เอาซะเนาะโอ้คำมืดเลย
ได้อ้ายเอ้ยมีแต่ว่าสิไปเวียกต่อนะบัดนี้
ป้าซะเนาะบ่เชียงก็สิไปคือกันแหละอ้ายก็ อ่ะเดี๋ยวเอากับข้าวให้ทั้งพ่อตาก่อนทีมงานเพิ่นก่อน
ทางเพิ่นนอนอยู่พี่บ่
อยู่นี่แหละนี่
นอนอยู่นี่เนาะ
นอนอยู่นี่แหละ
เจ็บมือบ่ใช่
เข้าไปหาน้องน้ำใสเนาะบ่แซนเนาะ
โดย
โอ้ เลยไปซะเนาะ
เอาลาเลยเด้อพี่น้อง
โอ้ยเอาเนาะ พ่อกันคำลงแรง
ไปต่อบัดนี้ครับเลยบ่
ก็สิ ออกไป ซื้อกับข้าวกับน้ำคือเก่าหั่นแหละ เสร็จปะ ไปไหม มานี่เนาะ เนาะ
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้บาทนี่เนาะ มื้อนี้ชงสิบ่ตกดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยคือสิเป็นแจ้งๆเนาะ
เตียงอยู่เด้อไปเตียงไว้
เอาเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างมื้อนี้ก็มีฮอตหอมมุหวกนำ โอ้หยังนะ
โอ้ได้ยินของพวกรถ
โอ้ย ช่างเฮ็ดแท้นี่เป็นนี่ได้นะ
เอาวางไปสิเนาะวางไปสิได้ เหยียบมันก็ไปแล้วเนาะโอ้ตายตั้งวางยากันดีเนาะนี่โอ้ตายตายตาย
อย่าจะไปโทษคนว่างเบิ่งเฮาเองนี่แหละ
กันบ่ โอ้ตาย
ส่วนหลายนี่ถ้าเพิ่นว่างนี่อยู่ดีๆเด้เฮาไปเหยียบเจ็บแล้วก็ว่าไปได้บัดนี่
แม่น
เป็นเฮาเองนี่
โอ้วางกล้องทำกันเนาะ
เอาสะเนาะกับข้าวเด้อ อ่ะกับข้าวมีหลายอย่างหลายแนวอยู่เนี่ยเบิ่งน้ำกันเนาะ
ใจหลาย มีไม่แห้ง
ชัวไก่ก็มี
เดินทางปลอดภัย
ไปเนาะวันนี้
สุดแล้วเหมือน
เรียบร้อยเนาะไปซะเด้อเฮาเดินทางก่อนซะเด้อเนาะมื้ออื่นพอได้พบพ้อกันเนาะ
ทางปลอดภัย
โอ้ย ทางน้องปูปลาเนาะ สบายดี <laughs> ไปกันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเนาะซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้ทางพ่อตาช่วงค่อยค่ำแรงคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมมากันนี่แหละพี่น้องเนาะทางต่อเติมบ้านเฮือนซานของทางบ่พัดเฮาก็ถือว่างบนี่ จบแล้วเพิ่นนี่พี่น้องเนาะมีแต่รอให้ช่างเพิ่น เฮ็ดตามขั้นตอนก็แม่นโอเคพี่น้องเนาะหามื้อหายาม ขึ้น เดือนนี้แหละพี่น้องเนาะเดือน4พี่น้องเอ้ย เอาเนาะเดี๋ยวจังว่ากันอีกทีนึงพี่น้องเอ้ยเนาะพูดคุยนำกันอีกทีนึงเนาะสำหรับขึ้นบ้านขึ้นศาลของทางบ่พัดเพราะว่าตอนนี้ก็คร่าวๆเพราะว่ายังบ่ทันแล้ว 100% หั้นนะพี่น้องเอ้ย เนาะ สำหรับคลิปนี้กับเสียงเด้อพี่น้องเด้อลาพี่ลาน้องลา FC ไปก่อนพี่น้องเนาะ จังไดครับมาพบมาเจอกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี